หลายคนจะลืมไปแล้วครับว่าอุปกรณ์หนึ่งที่ใช้ มีอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่เฮาหาปลาได้ก็คือสวิงครับ เนาะอีแม่ อีแม่นี่น่าสิอยู่บ้านนี่แม่นบ่
บ่จ้า
มาแต่ไสครับ
อยู่พนมไพรจ้า
อ๋อ อยู่พนมไพร
จ้า
เราใส่สวิงได้ครับบาดนี้ หลายคนพี่น้องอาจจะลืมไปแล้วครับว่าสวิงนี่ก็ยังมี ฮะ อีหลีบ่ ว้าย คืออยากเห็นสิแม่
นั่นได้ปลา
บ่ พาไปเบิ่งที่เพียง
<laughs>
เออ อันนี้เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่ง
โตใหญ่
โอ้ หลายคนลืมไปครับว่าอุปกรณ์หาปลานี่ยังมีอีกชนิดหนึ่งคือสวิงครับ สวิงนี่เฮาก็สิหานำข้างฝั่งเนาะแม่เนาะ มันกดตับตับแจ๊บตับแจ๊บไป เบิ่งเจ้านี่ครับ ผมสิพาเบิ่งปลาเรา โอ้ นะ ขึ้นมาแล้ว เจ้าหว่านบ่คุณนาย
บ่จ้า
บ่ได้หว่าน เจ้าหว่านเอง ฮะ
เก็บให้พ่อบ้าน
อ๋อ
อันนี้ก็หาสวิง
เราก็หาสวิงคือกันบ่ นี่นี่นี่ เรากำลังมาขวนหาปลาค่อ คันอยู่นำจังซี่ต้องเป็นปลาค่อเนาะครับเนาะ
จ้า
เอา ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง
ได้ปลาค่อ
ส่วนมากก็ได้ปลาค่อ สวิงก็มีแต่ผู้หญิงที่หาจังซี่ครับ ผู้ชายเพิ่นจะบ่ค่อยเอาสวิงมาดอก เพิ่นจะเอาเป็นแห ผู้หญิงก็สิเอาสวิงมา แล้วก็เป็นหยังสวิงมันก็ต้องได้แต่ปลาค่อ ก็เพราะว่ามันมีแต่ผู้หญิง เออ การผู้ชายมันต้องบ่ได้แท้แน่นอนล่ะปลาค่อนั่น เออ มีแต่ผู้หญิง มีแต่ผู้สาว เป็นเพศสตรีครับที่เพิ่นสิหาสวิงมาสอน โอ้ ผมจักสิถ่ายช็อตใดเนี่ยครับ หลายๆ เดี๋ยวนี้ โอ้โห เบิ่งไงพี่น้อง หม่องนี้ก็มันเป็นร่องกลางของหนองครับ นี่ มันลดลงมา มันก็นำเก็บเอานำหมู่นี่แหละครับ มันอยู่นำจังซี่ละ ปลากระไดมันหนีคน มันหนีคนขึ้นมานะ นี่ครับ นี่นำปลา โอ้ ตอนนั้นเป็นตามีปลาแท้นั่น นั่นแหละตอนที่มีปลา คนบ่ทันได้สนใจมัน โอ้ คือว่าหว่านถ่าก็ได้ หว่านถ่าเราก็ได้ตั๋ว หว่านถ่ามึงในจักช็อตแน่
เจ้าว่าเราเป็น
บ่ หว่านแล้วหว่านเปลี่ยน บรรยากาศวิถีชาวบ้านครับ นี่ของแท้ ของแท้ ของแท้เขา ของแท้เขาครับ ของแท้เขาครับ ว้าว บักสุดหล่อ อุ้ย สุดหล่อครับ สุดหล่อ อุ้ย เอามาสองมือเลยครับ แม่เอ้ย หลุดมือซ้ำ โอ้ย เหมือนแท้เหรอ โอ้ยสุรอหอบปลามา สุรอสุรอสุรอ สุรอสุรอ บ่ลาจับมันเสือกนี่ขึ้นเบิ่งจักบาทนี่เร็วๆมา โอ้ยดึงดึงดึงขึ้นเบิ่งจักบาทเร็วละ โอ้ย ปลาใหญ่กับคนน้อยครับว้าย ปลาเล็กกับคน น้อย ของเจ้าบ่บักละ บ้า เขาท่าเว้ยไปเอาไปใส่ไปใส่เจ๊กำแน่นๆมันสิหลุดมือ กำแน่นๆมันสิหลุดมือ
พ่อตัวไหนครับ
ฮะ ฮะ เพิ่นบ่มีรางวัลบ่ติ ผมว่าตัก หัวหน้าหัวหน้าว้ายปลายังนี่ ปลายังครับ ปลายังครับปลายัง ว้าว จัดไปอุ้ยปลาจีนเราก็มี เอาไปใส่ปลาไปใส่ โอ้โห อู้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  นี่เด้ปลาคอคุณนายเรา นี่บ่แม่นผู้ใด คุณพ่อครู่เชี่ยวพรารานี่ไปได้พ่อโอ้ผมว่าเกินคาดอยู่เด้ เกินคาดอยู่
แม่นอยู่ครับ
สมกับน้ำมันบกอีหลีล่ะครับ คุณหูทั้งนู้นกับแม่นครับคุณนายอุ้มไปอยู่นั่น ปลาคือกันแม่นบ่คุณนาย
ไปหาพวกเขียวพุ่น
ปลา ห่วยคือว่าสิหลายเถอะน้องบาท โอ้สุดสุดสุด